ลืมใส่แว่น ไม่ใช่ใส่แว่นค่อย หาแว่นอยู่ทั้งหัว
ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะดีดีขึ้นเนาะค่ะดีขึ้นมื้อนี้ไปเข้ายาเมื่อวาน
ครับผม
เพราะว่าไอหลาย
ครับเมื่อวาน
หวัดลงคอนะคะ
เมื่อวานแม่ครูก็บ่ค่อยสบายเนาะครับ
เอ่อเทิงเป็นหวัดเทิงออกงานดู
ครับผม
เทิงฝนเทิงหมอกแล้วก็เทิงงานแห่กฐินนะคะเรื่องลำกลางคืนบัดนี้หมอกลงลงแล้วบ่แล้วฝนตกอีกวัดป่าบ้านเมืองนะคะตก
ครับ
ค่ะ
แต่สี่ทุ่มแม่ครูก็ลำตั้งแต่สามทุ่ม
ครับผม
อันฮอดสี่ทุ่มได้ได้เลือกเลย
ค่ะ
ค่ะเป็นตุ่มเป็นเลี่ยนเมื่อจนแจ้งตกจนแจ้งนะคะบัดนี้คนอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะก็ไข้ก็ไอแล้วเมื่อวานแม่ครูว่าสิบ่รอดแล้วเมื่อวานเนี่ยปู่เอ้ยคันบ่ให้เศร้าบ่รอดแท้ดอกเมื่อวานแม่ครูก็ได้อดสาขึ้นมาหออยากให้ เอฟ ซี ได้ยินเสียงปู่นะคะแต่ปู่เราก็ดีดอกเราเฮ็ดให้แม่ครูบ่ไอตอนเขา
ครับผม
ค่ะ
ส่งกันน่ะลงส่งค่ะก็มาถามข่าวถามข่าว เอฟ ซี นะคะมีผู้โชคดีบ่หั่นน่ะแม่ครูก็ลงกลุ่มให้นะคะเนาะ
ครับผม
เลขแม่ครูมาหกกับมาหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มาเต็มเต็ม
ปู่ก็ว่ามาเต็มเตียนของเสียจวนว่าเขาแล้วก็ว่าอยู่ดิ
เอามันสองเทียที่แม่ครูที่แม่ครูอืม
หกหนึ่งกับหกเก้าแม่
ที่ที่แม่ครูเฮ็ดไอ้หกกับหนึ่งนั้นมานำกันครับอ่าสุดกัน
แม่นแม่นงวดก่อนกับเขา
สุดกันคือกัน
บัดบัดนี้ก็ได้เป็นบางคนแต่ว่าผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ได้
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เลขคำนวณแม่ครูก็เอาลงให้เนาะค่ะเนาะก็ติดตามนำช่องเฮานั่นล่ะค่ะ
ครับผม
อย่าพลาดคันพลาดในช่องเฮาก็บ่ได้มันก็แล้วแต่บุญผู้ละคนว่าอันบ่ได้ดอกแม่ครูปู่ให้เก้าศูนย์นะเสีย
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งเก้านะบ่ได้มันหมดว่าซั่นว่า
แต่ปู่ก็บอกครับ
ผู้ละคนก็โชคได้เยี่ยมไปเย็บจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหกหนึ่งจังซี่หก
อืม ครับ
ค่ะ
ศูนย์
อืม
ก็ก็เลยมีที่มาบัดนี้แม่ครูก็เลยสิเว้าเรื่องที่มาของหกศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ปู่ก็ทักเลขรถยิ้ม
ครับผม ครับผม
ตั้งแต่แรกวันที่สิบหกนี่
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ทันเฮ็ดจั่งใดก็ทันรถยิ้มเฮ็ดจั่งใดก็ทันแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
ของของยิ้มหนึ่งศูนย์หก หกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกจังซี่
ครับผม
ค่ะ
ก็กะทันปู่เราเว้าแต่ว่าคำว่าเพิ่นว่าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าจังซี่มันก็อาจจะบางแด่แล้วก็มันก็ต้องหลายตัวผู้ว่าปล่อยตัวเดียวมันบ่ได้
ค่ะ ค่ะมันเป็นการเสี่ยงโชคนะคะเป็น
อืม เออมันเป็นการเสี่ยงโชคอันนี้
ค่ะการเสี่ยงโชค
คือเฮาคือแม่ครูเว้านี่ก็ให้เป็นแนวทางให้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เนาะค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี่ปู่ก็บอกคักเด้แม่ครู
เออ
ยิ้มรถคันนี้แล้วติพ่อคือบอกมาวันที่สิบหก
เออ
อันยิ้มเลยบอกว่าอั่นปู่ยิ้มเอาไปล้างแอร์เอ้าอันมันนั่นล้างได้แล้วเบิ่งพ่อสิเบิ่งให้สิไอ้เขาสิล้างข้างหน้าข้างหลังก่อน
ไปเอาเด้อ เออ
ปู่บอกว่าโอ้เขาล้างข้างหลังก่อนตัวนี้ยิ้มว่าซั่นว่า
เออข้างล่างก็อัน
หนึ่งศูนย์หกนะครับ
เออนั่นแหละทางหน้ามันสี่หนึ่งแม่นล่ะ
เออสี่หนึ่งครับ
เออนั่นน่ะ
มันก็ออก
แล้วก็มาเบิ่งมันต้องออกมามื้อนี้เด้เยี่ยมต้องออกมามื้อนี้เด้
มันก็ออกล่างอีหลี ครับผม
แต่ว่าไปนวลหกศูนย์บัดนี้อ้ คือนวลค่ะ บัดนี้มีเรื่องบังเอิญบังเสิญอีกเมื่อวานนี่แม่ครูก็
ครับผม
เนี่ยมันอกหักหลายงวดแล้วเนาะแต่เข้าพรรษาเนาะเว้าก็เว้าเนาะทึนก็หมด
ค่ะ
ลอตเตอรี่แต่เก่าเที่ยละปึกจังซี่แม่ครูซื้อเดี๋ยวนี้เฮ็ดแอดแลดอยู่
<laughs>
บัดทีนี้แม่ครูก็เลยไปวัดวัดป่าหนองแซงทางหนองวัวซอแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม วัดป่าใหญ่ครับผม
ที่แม่ครูบ่เคยไปดอกแต่พอสมจิตเราไปเคยไปรำถวายเสียงเป็นโปงลางเป็นวัฒนธรรมของอีสานวัดใหญ่วัดงามไปแม่ครูเหมือนมีเอียงกระตุ้นแล้วมีพระท้าวเวสสุวรรณนำแม่ครูก็โอ้อธิษฐานคนชิงลูกแม่เข้าไป
ครับผม
เลยไปกราบปู่อยู่หั่นบัดที่นี่ลอตเตอรี่มีนางนึงเพิ่นนั่งขายอยู่ข้างแต่ว่ามีคนจักคนเนี่ย
อื
มีแม่ครูมีมีเฮียนแล้วก็มีพ่อสมเกียรติก็เลยไปเลยเอ้าศูนย์หกจงไว้อยู่ตัวนี้บัดนี้เพิ่นเลยจับหนึ่งหกออกมาเอาหนึ่งหกเอาไปเสี่ยงไว้หยังอะเนาะนัวเอาไว้ถ้ารุ่นว่าซั่นโอ้ยอย่ารุ่น
ม
ค่ะ
เถาะมามาตัวสิออกไปเสี่ยงไว้เฮ็ดหยังซั่นบอกแม่ครูว่าแม่ครูก็เลยซื้อนำเพิ่นห้าใบกับศูนย์หกบัดนี้ก็เรียกมาโซ่แม่นบ่พ่อสมจิตเลยโซ่แม่ครูก็เรียกอธิษฐานกับพระใหญ่สาธุเด้อปู่เอ้ยคันเลขออกศูนย์หกอันมีมีหกศูนย์มีหกหนึ่งอยู่เนี่ยล่ะสองตัวเนี่ยแม่ครูสิมาร่ำถวายเอานางรำมาร่ำถวายคันได้โชคแล้วก็เสียคอนเสิร์ตใหญ่แม่ครูไปลงปู่อยากเบิ่งบ่คันอยากเบิ่งให้ออกซุมนี้เด้อปู่แล้วก็ให้กระดิ่งดังแห้งๆก็จะล่มมากเลยเยี่ยมแป๊ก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 หกหนึ่งหกศูนย์แม่นแล้วสั่นเอาลงกลุ่มให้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 
<chuckles> เออ โอ้
เอฟ ซี เอฟ ซีเห็นเนาะค่ะแม่ครูก็ไปซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าลอตเตอรี่พอได้ได้หนึ่งหกเลยบัดนี้
ครับ ครับได้ หนึ่งหก หลาย
เออได้หนึ่งหกหลาย
ครับ
บัดนี้เป็นจังบุญเนาะค่ะค่ะก็คือได้มาปลดเปลื้องหนี้สินแล้วก็ที่แม่ครูเว้าไว้ผิดสัจจะบ่ได้ค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮากล่าวอิหยังไว้เฮาก็ต้องไปแก้บัดนี้ก็เลยได้มื้อวันที่ยี่สิบสี่เร็วๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม วันที่ ยี่สิบสี่ สิถึงนี้บ่ครับ
ยี่สิบสี่ตุลาเร็วๆเนี่ย
ครับ
ก็ยามมื้อเช้าเด้อค่ะยามมื้อเช้าสิทีมงานหมอลำแม่ครูผู้ใดอยากไปรำถวายนำก็ได้
วัด ครับผม
ถ้าเฮาไปยามมื้อเช้านะเยี่ยมไปจักหกโมงเช้า
ครับผม ครับ ไปแต่เช้าครับ
ค่ะ
แล้วก็รำถวายองค์ปู่ใหญ่พระพุทธรูปใหญ่นั่นล่ะโอ้แม่ครูสะออนหลายแม่ครูละคนที่ลูกเห็นโอ้ยผู้ข้าสิมีบุญวาสนาได้สร้างปู่ใหญ่จังซี่บ่น้อซั่นปู่ตามาลงทรงว่าหนึ่งหั่นฮู้จักบ่ว่าว่าให้ไปเบิ่งตัวอย่างเนี่ยว่าซั่น
ครับ ครับผม อ๋
ค่ะ
แต่บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอกเราว่าเฮ็ดจำลองแต่ว่าก็สิได้เฮ็ดหลังจากที่แม่ครูสร้างเจดีย์เสร็จแล้วสิเฮ็ดแบบนั้น
อ ครับผม
แล้วก็ไปบ่ไปจังได๋พ่อไปเพิ่นแล่นกอดพุ่นน่ะป้าตา
อื
เราว่าปะโธ่
ม
แม่เอาฮู้จักกับเพิ่นบ่ฮู้จักจังได๋พ่อพาไปคักๆหยังว่า
ครับยิ้มขี่รถไปทางบ้านหลานก็เหลียวเบิ่งดีดี
ค่ะ
เอ้า พระงามแท้
เออ
ปู่ใหญ่อยู่นี่วะ
เอามีแรงกระตุ้นเด้เนาะมีแรงกระตุ้นให้เฮาได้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 เน้นนั่นแหมได้เน้น
ครับผม
หกหนึ่งหกศูนย์ปกติแม่แม่ครูสิบ่เน้นเด้แม่ครูเป็นเน้นเก้าศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าเจ็ด
ตามที่จริงแม่ครูสิบ่ค่อยมักเลขสองตัวนี้
อืม แม่น
ครับ แต่ว่างวดนี้แม่ครูเห็นยิ้มย่างไปได้ยิ้มเอาแล้วบ่
บัดนี้ตำรวจนั่ง
หนึ่งหก
หกศูนย์หกหนึ่ง
กินข้าวอยู่ค่ะเขาคาปากอยู่เอิ้นพ่อเยี่ยมเรื่องไอพ่อเยี่ยมเรียกรถเจ้าเรียกรถเจ้าเรื่องไอเรื่องสมัครเลยบ่แต่ย่างไป
ครับ ครับ
บัดนี้อั่นกลับมาจากวัดนั่นเนาะขึ้นมานั่งอยู่นี่กับกับขาเหียนสองคนปู่เว้าตรงๆลูกปู่เหียนอย่ามาอำพ่อเถอะเพิ่นลอยเอาไว้อยู่แม่นบ่หกศูนย์บ่หลายปู่นั่นล่ะหนึ่งหกหลายแม่นบ่แม่นจ้าซั่นเพิ่นว่านั่นล่ะหนึ่งหกหกศูนย์นั่นล่ะว่าซั่นเหียนก็เรียนลงมาบอกบริวารอยู่นี่ล่ะซุ่มทีมงานอยู่นี่ก็เลยได้ตื่มกัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะนี่ล่ะที่มาบัดนี้แม่ครูก็เลยสิได้ไปสำหรับผู้ใดอยู่ไกลเด้อค่ะทางหนองบัวซ้อ
ครับผม
เนาะ หนองบัวลำภูลำพูนั่นล่ะ
วันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ค่ะวันที่ยี่สิบสี่กลางเว้นนี่สิรำถวายผู้ใดสิแต่งตัวรำถวายนำก็ได้
ครับผม
บ่จำกัดนะคะอยากไปรำแบบว่ารำถวายองค์ปู่ที่แม่ครูเพิ่นมีแรงบันดลบันดาลแต่ว่าเรียกกับปู่ให้แล้วล่ะแต่ว่าหมายความว่าเฮาบันดลบันดาลจิตใจเฮาได้
ครับ ครับผม
แล้วคอนเสิร์ตยามมื้อคืนค่ะแต่ว่าสิเฮ็ดแบบวัฒนธรรมไทยนั่นล่ะ
โอ
ก็สิแต่งตัวนางรำก็สิเฮ็ดเป็นพื้นบ้านหรือวงของโปงลางของ
้ เป็นพื้นบ้าน อ๋อ
อิหยังอะวงอิหยังพืกๆกันน่ะ
โอ้
โอ้ชัยพฤกษ์
วงอ่า
เคยใช้ยาพืกกันแม่ครูเว้าสิเว้า
แม่นบ่
ครับ
วันละ
แม่นบ่
มนตรีของอาจารย์มนตรีครับโอ้
เออของพ่อมนตรีจัดการ ค่ะปกติคันคันเฮาสิใส่ว่าว่าแม่ๆมันก็บ่คือเพราะว่าเพิ่นเป็นวัดวัดที่เพิ่นพัฒนานั่นเนาะ
ครับผม แม่น แม่นอยู่ครับ ใส่ชุด อ่าไทยๆสวยๆ
ค่ะก็ก็แม่ครูก็เลยได้เว้าไว้แม่ครูก็สิจัดให้เต็มที่เด้อค่ะเด้อไปพบพ้อกันวันที่ยี่สิบสี่อยู่วัดป่าหนองแซง
ตั้งแต่เช้านี่คือรำถวาย
ค่ะรำถวายก่อนยามมื้อคืนเป็นคอนเสิร์ตทั้ง
ครับ เป็นคอนเสิร์ตครับผม
ค่ะอยู่อยู่ประตูลานบางนอกวัดแต่ว่าเดินกว้างคัก
คอน คอนเสิร์ตวัฒนธรรมไทยอ่าครับ
เออบ่แม่นธรรมดาค่ะของแม่ครูจัดได้หมดจะเป็นเป็นวัฒนธรรมแล้วก็หรือว่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตแบบว่าอันมินิจังซี้คือจัง
ครับผม แม่น
เออเต้นแดนก็ได้จังซี้นะค่ะแต่ว่าแล้วแต่เจ้าภาพอันนี้คือเฮาเฮ็ดรำให้ปู่รำถวาย
ครับ ครับรำให้ปู่ให้มันสวยงาม
ค่ะบอกบุญเนาะค่ะบอกบุญใจแม่ครูว่าอยากเฮ็ดฮอดต้นผ้าป่าไปพุ่นล่ะ
ผู้ใดสิเฮ็ดโรงทานก็ไปได้ครับนำไปวัด
เออลงทานก็ได้เด้อค่ะเด้อลงทาน
ครับโรงทานก็ไป
ค่ะ
ก็ได้
ครับผม
ไปได้ค่ะไปแจกจะมีอิหยังแจกก็ได้
ครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไป
บ่แน่บ่แน่ให้ เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมแม่ครูก็อาจจะเอาปลาร้าไปแจก
ครับผม
ค่ะ
ค่ะคันคัน เอฟ ซี ได้ยินหรือว่าผู้ใดมีโชคมีหมาน
แม่น
อยากร่วมบุญแม่ครูสิไปแจกช่วงเช้า
ครับ
คันคันผู้ใดสิเฮ็ดปลาร้าไปจังซี่นะคันคันผู้ใดอันนี้แม่แม่ครูบ่ได้บังคับเด้อค่ะบ่ได้เจาะจงเว้าให้ฟังซื่อๆให้เป็นแนวทาง
แม่น ครับ ครับก็ถือว่าซอยแม่ครูหรือว่าซอยปู่ก็ว่าได้ได้ทำบุญ
ค่ะ ค่ะเฮาก็ได้บุญล่ะเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้บุญของเฮา
ครับผม ครับ
ค่ะคันคันว่าเออสิเอาปลาร้าไปจักร้อยขวดจังซี่ก็สิ่ให้นาคน้อยเขาจัดให้
แม น ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็สิได้แจกให้บ้านเพิ่นนำเพิ่นอัน
ครับ
ค่ะ
เอาไปนำจังซี่ล่ะยามมื้อคืนก็สิเป็นหมอลำจังซี่ยามมื้อคืนก็บ่แจกบัดนี้ยามมื้อคืนเป็นขาย
ครับ ขายครับ
ขาย
ขาย
<chuckles>
ขายพอได้เฮ็ดบุญปู่ว่าบ่
ครับ
ค่ะ
บ่บ่ต้องซีเรียสนะคะปู่เราให้หลายกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เราว่า เฮ็ดได้พ่อก็ให้คือเก่าแล้วว่าซั่นแต่มื้อวานนี้ยังเก่าเกียรติอยู่
ครับ
ค่ะ
สองทุ่ม
แม่นค่ะ
อืมเก่าเกียรติมาสองทุ่มครับผม
ก็ได้เด้
ค่ะ
เออป่วยค่าข้าวต้มขนมได้สี่ห้าหมื่นอยู่
เอาเมื่อวานนี่แม่ครู่ก่อนจะขึ้นรถสิไปวัดป่าหนองแซงนะแม่ครู่บอกว่ารูดหกว่าซั่นว่า <laughs> กับเออกับพากันรูดเหรียญในนั่นน่ะเนาะครับ
เออ เออแม่นว่ะ เออแม่ครูก็ได้เข้าบนล่างกันแล้วหกเก้า
ไปหาดึงลอตเตอรี่รูดเหรียญนะครับ
ก็ก็รถพ่อสมจิตหกเก้าสองเนาะหกเก้าสอง
เออครับ
ค่ะ
ปู่เราบอกแต่ที่แรกได้หกเก้าบ่เสียแล้วบอกยามใดบอกแต่ตัวเก่ามันก็หมดตัวปู่หันงวดว่าหันแม่ครูได้โอ้ได้หลาย
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้แม่ครูบ่บ่บ่เพราะว่ามันอ่อนแห้งล่ะ
ปูก็จากซอยลูกซอยหลานนี่ก็ปูคือยิ้มถามปูแม่นบ่ปูของเสียจวนเขาบ่งวดนี่ปูบอกว่าบ่เขา
อืม ก็บ่เข้าอีหลีเนาะ
เออของแม่ครู่เขาบ่ปูมากกากล้านเปอร์เซ็นต์
เออเข้าทั้งสองขาเลยทั้งบนทั้งล่างแม่ครูเว้าก็ว่าบ่เคยมักรักหกเลยงวดนี้ปู่ว่ามันมีหกแม่นบ่
เขาทั้งสองขา ครับ
ปู่ว่าบ่มีหนึ่งแต่มีหกเห็นบ่
ค่ะ
จานเราเฮ็ดหกแต่ว่าเราบ่บอกครับอื้อซื่อๆเด้อ
อืมแต่ว่ามีหกบัดที่นี่นะ
ค่ะ
แม่ครูว่าว่าสิวิ่งฮอดหกพุ่นล่ะแต่ว่าก็เลยบ่วิ่งดอกเว้ยเล่นเป็นหลักเอาแม่ครูก็เล่นมันผู้ใด
ครับ อืม
เยี่ยมหลักหกว่าติว่า
เออครับผม
ตอนขึ้นรถตอนสิไปวัดไปแม่ครูก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเด้บัดที่แล้วแต่พอสมจิตเราอธิษฐานเราเปิดเพลงแล้วนำเพราะว่าเพลงพอสมจิตนี่สิมีลำบาย
อืม ครับ
อันเราเราเราลำให้ให้หลวงปู่เห็นไหมอยู่วัดหนองแซงนั่นล่ะ
อื มครับ
เดี๋ยวมื้อสิเราลองเปิดลองเบิ่งอยู่วัดหนองแซงนั่นนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นแต่งเพลงไปลำถวายอันเนี้ย
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วว่าบางนี้ล่ะบางพ่อเคยมาลำให้เพิ่นว่าซั่นว่ามากับวงชัยพฤกษ์กันล่ะ
ม่วนค่ะ มื้อวานนี้เห็นไอ้ก้านยาวเพิ่นซ้อมอยู่แม่ครู
เออ เออนั่นล่ะ
ม่วนค่ะ
นี่ล่ะด้วยบุญบารมีปู่เฮาปู่ตาปู่ชีวขาวไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสามารถดลจิตดลใจให้แม่ครูจังซี่ล่ะคือแม่ครูก็ได้มาบอกบุญมาบอกเอาลงกลุ่มลงคลิปลงโพสต์ว่าจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อศูนย์หกหนึ่งหกจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
ก็หาลางคนก็เอาเป็นเป็นแนวทางไว้บ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็หนึ่งหกหกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกจังซี่นะคะเฮาก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้
อ่าผู้ใดอยากได้โชคนะครับอ่าอยากได้โชคใหญ่ก็วันที่เก้าธันวาเนาะครับอธิษฐานเอา
เออ เออบัดนี้เก่าท่านว่างานใหญ่ปู่เพราะว่ามันต้องได้เฮ็ดต้นผ้าป่าเพราะว่าแม่ครูสิไปสร้างพระใหญ่เด้บัดนี้
ครับ ครับผม
ปู่เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นกำลังมีโครงการออกมาแล้วสิได้อยู่ให้ให้พากันอธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อวันที่วันที่เก้าธันวานี่ล่ะบอกบุญไว้คือกัน
ครับ ครับผม
ให้เตรียมตัวมีกลองยาวมีเฮาสิเฮ็ดแต่งเครื่องบายศรีชุดใหญ่ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพมีหยังก็จังเสนอมาเนาะค่ะบ่เป็นหยังถือว่าเฮ็ดบุญร่วมกันร้อยสองร้อยก็ได้บ่ได้จำกัดและที่นี่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะยี่สิบเก้ายี่เอาเอาเร็วๆนี่ก่อนว่ายี่สิบเก้าตุลายี่สิบเก้าตุลานี่ค่ะสิได้ไป
ครับผม ครับผม อ๋อ
รำถวายองค์เจ้าย่าเก้าเศียรอยู่วัดศาสนุบล
ครับ
ก็ได้แต่งชุดบายศรีคือกัน
สุดบ่ายสีครับผม
อืมอ่าอันนี้ชุดกลาง
ครับ เอาเอางวดใกล้ๆดีก่อนอ่า
เออเอาใกล้ๆเนี่ย เอาใกล้ๆเนี่ยเนาะค่ะแล้วก็สิไปรำถวายแล้วแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าจักต้นไปถวายเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะทางวัดว่าเพิ่นก็ขาดแคลน
อ่า ครับผม ครับผม
ค่ะเฮามีอิหยังมีน้ำมกน้ำใจเล็กๆน้อยๆเฮาเป็นใจเป็นบุญเป็นกุศลเฮาก็ได้เป็นอาหารการกินได้เนาะค่ะ แล้วก็สิมีนางรำไปรำถวายก็บอกบุญ เอฟ ซี มาเท่านี้นะคะเนาะ
ครับผม
หาให้มีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้
ค่ากับเขาวมื้อนี้ได้ไหมครู
อร่ำร่ำรวยรวยโอ้ค่ะกับเขาวบ่ให้เตี้ย
<laughs>
<laughs> ค่ากับเขาวปูวางเด้อค่ะ
ปู่ให้สิบเอ
สิบเก้า
สิบเก้ากับสิบเจ็ดนี่แหละแม่ครู
สิบเก้ากับสิบเจ็ดนะคะที่ที่ว่าว่า
ค่ะ
อืม
อย่าลืมเนาะเก้าศูนย์นำบ่แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เออสิบเก้าสิบเจ็ดเก้าศูนย์หกศูนย์หมู่นั่นล่ะเนาะ
ครับผม
เออเก้าหกตัวเนื่องนั่นน่ะเห็นบ่เก้าหกเราห้องสุดท้ายจำได้แล้ว
อ่าเก้าหก เก้าหกสิบเจ็ดสิบเก้า
ห้าตัว
อืม
ครับผม
หนึ่งเก้าเก้าหกเก้าศูนย์สิบเจ็ดหกศูนย์ห้าตัว
ค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ
นะคะ หาโชคหวานค่ะ